สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่เกม Cookie Run Kingdom นะคะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำทีมผ่านด่าน 14-29 แล้วก็ 14-30 กันนะ คิดว่าเป็นด่านที่เพื่อนๆน่าจะติดกันเยอะแหละ 2 ด่านนี้เราก็เลยจะมาแนะนำทีมที่เราใช้ในการผ่านด่านพวกนี้เนาะว่าเราใช้ทีมประมาณไหน แล้วก็ใช้เป็นสมบัติกับท็อปปิ้งอะไรกันบ้างนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูทีมที่เราใช้กันก่อนละกันเนาะว่าเราใช้ทีมอะไรกันบ้างนะ เรามาเริ่มที่ด่าน 14-29 กันก่อนดีกว่านะคะสำหรับตัวด่านนี้นะ เราจะใช้เป็นเซตทีมนี้เลยนะคะ ตัวแรกนะคะ แนวหน้าเราใช้เป็นตัวดาร์กโกโก้นะ กองกลางนะคะ เราใช้เป็นตัวเอแคร์ยืนคู่กับตัวนางฟ้าทะเลนะ แล้วก็แนวหลังเราใช้เป็นดอกปุยฝ้ายยืนคู่กับตัวเพียววาลิลานะคะ ในส่วนของสมบัติของเซตทีมนี้นะ ตัวแรกนะคะ เราใช้เป็นตัวคัมภีร์นะคะ ตัวที่2เราจะเป็นตัวนาฬิกานุ่มนิ่ม แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นเคียวสุดสะพรึงเนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวท็อปปิ้งของตัวเซตทีมนี้ก่อนดีกว่านะคะ ว่าเราใส่เป็นท็อปปิ้งอะไรบ้างสำหรับแต่ละตัวของทีมนี้เนาะ ในส่วนของตัวท็อปปิ้งนะคะ ตัวแรกนะจะเป็นตัวดาร์กโกโก้นะคะ ตัวนี้เราใส่เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายทั้ง 5 ชิ้นเลยนะคะ ในส่วนของตัวออฟรองนะ อันนี้เราจะเน้นไปที่ลดความเสียหายเป็นหลักเนาะ อยู่ที่ประมาณ 41% นะคะ ตัวที่2นะคะ ตัวนี้เราจะเป็นตัว A-Care เนาะ เราจะเน้นไปที่ท็อปปิ้งโจมตีทั้ง 5 ชิ้นนะ ในส่วนของตัวออฟรองของตัว A-Care นะคะ เราจะเน้นไปที่พลังโจมตีเป็นหลักนะ ของเราอยู่ที่ประมาณ 48% นะคะ แล้วก็มีลดความเสียหายที่ 22% นะ ตัวที่3 ตัวนางฟ้าทะเลนะคะ ตัวนี้เราใส่เป็นท็อปปิ้ง cool time ทั้ง 5 ชิ้นเลยนะคะ สำหรับตัวออฟรองนะ เราจะเน้นไปที่ลดความเสียหายเป็นหลักนะ อยู่ที่ประมาณ 24% นะคะ แล้วก็มี cool time ประมาณ 19% เนาะ ตัวที่4นะคะ ตัวน้องดอกปุยฝ้ายตัวนี้เราก็ใส่เป็นท็อปปิ้ง cool time ทั้ง 5 ชิ้นเหมือนกันนะคะสำหรับตัวออฟรองนะ เราจะเน้นไปที่ cool time เป็นหลักแบบว่าอย่างเดียวเลยนะ อยู่ที่ประมาณ 24% นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวเพียววาลิลานะคะ ตัวนี้เราใส่เป็นท็อปปิ้ง cool time ทั้ง 5 ชิ้นเหมือนกันนะคะ ในส่วนของตัวออฟรองนะ เราจะเน้นไปที่ลดความเสียหายที่ประมาณ 22% นะคะ แล้วก็ตัว cool time ที่ประมาณ 19% นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปลองที่ด่าน 14-29 กันก่อนดีกว่าเนาะ ว่าเราใช้เซตทีมนี้เราจัดแบบนี้เนี่ยเราไปสู้แล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่า มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย
바다의 힘을
เอ้ย นางฟ้าทะเลเหรอ เปิดก่อน เปิดก่อน เออ ท่านพ่อฟาด ฟาดบึ้ม ฟาดบึ้มมาก เอ้ย เอ้ย นี่ ฟาดสักหน่อย ฟาดสักหน่อย ทางพ่อเดิน <laughs> นี่ ฟื้นฟู เอ้ย นั่นแหละ เอ้ย พ่อตีใครก็ไม่รู้นะนี่ ท่านพ่อ ท่านพ่อดักโกโก้ เฮ้ย มาแล้ว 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 มาแล้ว
바다의 힘을
นางฟ้าทะเล ขอจัดก่อนหน่อย นี่ เออ ตีใคร <laughs> ตีวืด ตีใครก็ไม่รู้ ตีกันเองหรือเปล่า นี่เจอลูกพ่อลูกเจอกันเป็นศึกสายเลือดนะคะ <laughs> ศึกสายเลือด นี่ เออ ดักช็อกโก้ ตันไปเลยไงล่ะ เออ ฮิวนั่น ใช่ใช่ เอ้ยสักทีสักทีสักที เขาต้องฟาดฟาด เอ้ยนางฟ้าทะเลปิดฉากไหมโอ้ยยางยางยาง เอ้ยได้อยู่เอ้ยเอ้ย ดาร์คช็อกโก้ดาร์คช็อกโก้เป็นไงล่ะโดนลุมตันอีก นี่เรียบร้อย งั้นเดี๋ยวเรามาต่อที่ด่าน 14-30 กันเลยดีกว่านะคะสำหรับตัวด่านนี้นะเราจะเป็นด่านที่เราต้องไปเจอกับบอสด้วยนะสำหรับด่านนี้เราใช้เป็นเซตทีมตัวนี้นะคะ5ตัวนี้เลยเนาะอาจจะแตกต่างกับเซตทีมด่าน 14-29 แบบเล็กน้อยเท่านั้นแบบว่าแค่เปลี่ยนแบบว่าตัวเดียวเนาะเปลี่ยนจากตัวนางฟ้าทะเลเป็นตัวน้องพาเฟ่นะคะสำหรับตัวด่านนี้ตัวแรกนะคะจะเป็นตัวดาร์โกโก้เนาะกองกลางจะเป็นตัวเอแคร์นะคะยืนคู่กับดอกปุยฝ้ายนะแล้วก็แนวหลังจะเป็นตัวเพียวเวลายืนคู่กับตัวพาเฟ่เนาะสำหรับตัวสมบัติของเซตทีมนี้นะเราจะใช้เป็นตัวแรกนะคะตัวคัมภีร์นะตัวที่2จะเป็นนาฬิกานุ่มนิ่มแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นขนนกนะคะในส่วนของตัวท็อปปิ้งนะคะด่าน 14-30 ตัวนี้เนาะตัวแรกนะคะจะเป็นตัวดาร์โกโก้นะสำหรับตัวดาร์โกโก้เราก็ใส่เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายทั้ง5ชิ้นนะคะสำหรับตัวออฟลองนะเราจะเน้นไปที่ลดความเสียหายเป็นหลักแล้วก็ใช้อยู่ที่ประมาณ 41% นะคะตัวที่2นะคะจะเป็นตัว A-Care เนาะตัวนี้เราใส่เป็นท็อปปิ้งโจมตีทั้ง5ชิ้นเลยนะคะตัวออฟลองนะเราจะเน้นไปที่พลังโจมตีเป็นหลักนะคะอยู่ที่ประมาณ 48% นะคะแล้วก็จะมีตัวลดความเสียหายที่ประมาณ 22% เนาะตัวที่3นะคะจะเป็นตัวน้องดอกปุยฝ้ายนะตัวนี้เราจะใส่เป็นท็อปปิ้ง cool time ทั้ง5ชิ้นเลยนะคะตัวออฟลองนะเราจะเน้นไปที่ cool time เป็นหลักเนาะอันนี้เราจะใส่ไปที่ประมาณ 24% นะคะตัวที่4นะตัวจะเป็นตัวเพียววานิลานะจะเป็น heal อีกตัวเนาะตัวนี้เราใส่เป็นท็อปปิ้ง cool time ทั้ง5ชิ้นนะเพราะว่าอยากจะให้มัน heal เร็วๆเนาะ สำหรับตัวออฟลองของตัวท็อปปิ้งชิ้นนี้นะคะเราจะเน้นไปที่ลดความเสียหายเป็นหลักนะคะอยู่ที่ประมาณ 22% นะแล้วก็จะมี cool time ที่ประมาณ 19% นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่5จะเป็นน้องพาเฟ่นะตัวนี้เราจะใส่เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหาย3ชิ้นแล้วก็ cool time อีก2ชิ้นนะคะสำหรับตัวออฟลองนะเราจะเน้นไปที่ลดความเสียหายเป็นหลักนะคะอยู่ที่ประมาณ 23.5% นะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปลองลงด่าน 14-30 ให้ดูแล้วกันนะว่าพอเราใช้เซตทีมที่เราจัดมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะกด auto ไว้นะคะ มารอดู เอ้ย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 ดาโกโก้ จัดไปหนึ่งทีฟาดบึ้มมาก มา ตียับตียับลูกน้องเนี่ยเราตียับ บอสเบิร์ดอะไรไม่รู้ทั้งนั้นแหละแต่ว่าตีลูกน้องก่อน นี้มา เปิดก่อนเปิดก่อนยังไม่ถึงตัวเลยนะเปิดก่อน โอ้ยใกล้จะถึงยังใกล้จะถึงบอสหรือยัง น่าจะใกล้นี่มาเจอบอสแล้ว โอ้ย บอสมีคาตานะด้วยอ่ะโอ้โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ บอสนี่เป็นร่าง stand ท่านพ่อใช่ไหม ร่าง stand ของดาร์โกโก้นะ นี่เอ้ยดาร์โก้เจอตีบ่อยตีบ่อยเหลือเกิน นี่เกียวฮิวนั่นแหละ เฮ้ยเอ้ย เอ้ยน้องปุยไฟ เอ้ย โอ้โห เฮ้ยฟาดแรงมาก ฟาดมาฟาดกลับไม่โกง โอ้โห เอ้ย เอ้ยแต่ได้อยู่ได้อยู่เรายังช่วยกันฮิวได้อยู่นะ เอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยโอ้ยมันหลายท่าจังเว้ย โอ้โห โอ้โหเอ้ยดาร์กช็อกเลยล่ะโกโก้โอ้ย เลือดก็แทบจะว่าปริมๆแล้วตอนนี้ ฮิวฮิวหน่อย นั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยอีกนิดเดียวเอ้ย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 ท่านพ่อ เรียบร้อย ก็จบไปแล้วนะคะกับเซตทีมผ่านด่าน 14-29 แล้วก็ 14-30 ที่เราเอามาแนะนำให้เพื่อนดูเนาะก็ถือว่าเป็น guideline ละกันให้เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้เอาไปลงด่านแบบว่ากับด่านที่เพื่อนๆใช้ได้นะคะไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ